โอ้
นอนหงายเช็ค7จุด
โอเคครับนอนหงายกันนะครับ โอเค มาแล้วครับมาแล้วแต่ ปล่อยค้างทิ้งไว้สักชั่วโมง
เช็ค7จุด
ผ้าประกันทำไมผ้าออก ไม่เป็นไรนั่นแหละ
เดี๋ยวแม่ให้พลังก่อน
ยืนท่าม้านะยืนท่าม้ายืนอันนี้
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเช็ค7จุดก่อนนะครับ เช็ค7จุด ขั้นตอนแรกนะครับเราจับเอามือขวาจับไว้มือซ้ายจับที่หัวไหล่นะครับ ให้คนไข้แล้วกดที่หน้าผากจุดที่1นะครับแล้วก็ตั้งกันดึง มาไม่มีแรง จุดที่2ที่ติ่งที่หู จุดที่3หูอีกหนึ่งหูอีกข้างหนึ่ง ดึง จุดที่4ท้ายทอย จุดที่5ท้ายทอยอีกข้างหนึ่ง ด้าน จุดที่6หัวไหล่ ซ้าย จุดที่7หัวไหล่ขวา โอเคนะครับ เสร็จแล้วให้เราขยับดึงแขนของคนไข้มาแบบนี้ นะครับ ทำเหมือนเมื่อเช้า ยกขึ้น ลง ซ้าย ขวา ขึ้น ลง ซ้ายขวา เขย่านิดนึงเขย่าหน่อย กระตุกนิดนึง ต่อไปนะครับให้เรายืนเฉียงเฉียงยืนเฉียงเฉียง เอานิ้ว ล็อก ที่นิ้วโป้งนะครับแล้วก็กระตุก นะดึง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อยนี่ดึงดึงดึงแล้ว ดึงเฉียงไป โอเคเสร็จแล้วบอกคนไข้สลับมือเอาอีกข้างหนึ่งมาแตะ แล้วก็เอามือข้างซ้ายของแค่ไว้ที่ท้องนะครับเราก็จะมาวนมาตรงนี้แล้ว วนมาที่เท้าครับวนมาที่เท้า เสร็จแล้วเราเริ่มจากข้างซ้ายของคนไข้ก่อนนะครับ เอาข้างขวา ยัน ไว้ข้างซ้ายยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วก็ กระตุก เขย่าก่อนเขย่าอีกข้างครับเขย่า เขย่าเก่งไหมไม่เก่งกระตุก อึ๊บ กับอีกทีนึงเอามือประสานกัน มือประสานกันแบบนี้ แล้วก็กระตุกอึ๊บ โอเคครับเสร็จแล้วดึงนิ้ว นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง C อะไรถึง C อะไร ช่วยกันตอบนะนิ้วโป้ง C 1ถึง C 7ฮะนิ้วกลาง T 1ถึง T 7นิ้วกลาง T 8ถึง T 12นิ้วนาง L 1 L 5นิ้วก้อย coccyx นะครับแล้วก็ไปอีกข้างหนึ่ง ทำเหมือนกัน ยกแขนยกขาขึ้นมาถูกต้อง แล้วมือข้างซ้ายจับบริเวณข้างบน เขย่าหน่อย เขย่า ว่าเก่งไหมไม่เก่งกระตุกเลยอึ๊บ เสร็จแล้วมามือประสาน ไว้ด้านบน เขย่าหน่อยกระตุกอึ๊บ โอเค เสร็จแล้วดึงนิ้ว C1 C7 T1 T7 T8 T12 L1 L5 แล้วก็ coccyx นะครับโอเค ต่อไปมาแขนอีกข้างหนึ่ง มาข้างนี้ละ นะครับแตะไว้แตะไว้ครับเราจะไม่ปล่อยนะแตะไว้ เสร็จแล้วมา แขนที่ตึงๆขึ้น ลง ซ้ายขวา ขึ้น ลง ซ้ายขวา เขย่านิดนึง กระตุก เสร็จแล้วก็มาดึงนิ้วนะครับ ดึงนิ้วมือนิ้วโป้ง T1 T7 นิ้วชี้ T1 T7 นิ้วกลาง T8 T12 นิ้วนาง L1 L5 นิ้วก้อย coccyx เสร็จแล้วเรามาอีกฝั่งหนึ่งครับ รอบนี้เราจะมาเช็คกำลัง นะครับ เอาคนไข้เอานิ้วโป้งแตะ ทีนี้เรามาเช็คกำลัง มือขวาจับ มือซ้าย เช็คจุดมือซ้ายจับที่หัวไหล่แล้วก็ต้านกันดูอึ๊บมีแรงขึ้นแล้วเอา จุดที่สองที่หู ที่ติ่งหูตรงนี้ จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ท้ายทอย จุดที่ห้าท้ายทอยอีกข้างหนึ่ง จุดที่หกหัวไหล่ จุดที่เจ็ดหัวไหล่อีกข้างหนึ่ง ต่อไปนะครับเราจะมาทำท่าเรียกขวัญนะครับ ให้คนไข้ เอามือ จับไปที่ต้นคอด้านหลังนี้นะครับมือข้างซ้ายของคนไข้นะครับจับที่ต้นคอ คุณหมอมายืดแขนตรงนี้ ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลยครับ นี่คือเรียกขวัญขวัญขวัญมา ตรงหน่อยนึงอึ๊บ ทีนี้เราก็จะมาดึงไล่ดึงนิ้วเหมือนเดิม นี่ นิ้วไล่เลยครับนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เสร็จแล้วสลับมือให้เอามือขวาคนไข้ไปที่ท้ายทอยมือซ้ายใส่ด้านหลัง สอดด้านหลังแบบนี้ สอดด้านหลังสลับมือ สลับมือ ใส่แบบนี้ครับแบมือมือคว่ำมือคว่ำลงไป ทับมือไปเลยนะทับมือไปเลย เสร็จแล้ว จับบ่าก็ได้ครับหรือจะจับตรงท้ายทอยก็ได้
คือเหมือนเราปวดตรงไหนจับตรงนั้น
เสร็จแล้วเรามาเริ่มที่ข้างซ้ายของคนไข้เหมือนเดิม เสร็จแล้วเขย่าหน่อย มีไหม อึ๊บกระตุก ดึงเลย ทำเหมือนกัน อึ๊บ เสร็จแล้วดึงนิ้วครับ นี่เห็นไหม ยังลั่นได้อยู่เลยนี่ท็อกซิกเห็นไหม ต่อไปทำอีกข้างหนึ่งเอาขาคนไข้ยันเราไว้นะครับ ทำอีกข้างหนึ่ง ครับจับมือเหมือนเดิมครับจับเหมือนเดิม กระตุก อึ๊บ เสร็จแล้วกระตุกเสร็จแล้วดึงนิ้ว นี่ อึ๊บ ไล่เลยครับโอ้โหนี่ โอเค ต่อไปเราเอาข้างที่คนไข้ใส่ด้านหลังเอาออกมา
เปลี่ยนข้าง
ออกมาแล้วมาจับ เอา จับไว้โอเค แล้วยืดขึ้นหน่อยขึ้นลงซ้ายขวา ขึ้นลง ซ้ายขวา หมุน สัก 3-4 รอบหมุนกลับ เสร็จแล้วเขย่าหน่อยเขย่าเขย่า เขย่ากระตุกนิดนึงปึ๊บเสร็จแล้วมาดึง นี่เห็นไหม เรียบร้อยนะครับ โอเคทีนี้สลับคู่เลยสลับคู่ทำเลย
เปลี่ยนคู่
อ๋อเดี๋ยวถ้าเช็คก่อนเช็ครอบอีกรอบนึง เช็ครอบที่3เช็ครอบสุดท้าย มือขวาจับมือซ้ายจับที่หัวไหล่ เช็ค7จุดเหมือนเดิม พ่อมาอยู่ฝั่งนี้
อันนี้ก่อนหนึ่งก่อนหนึ่ง
เช็คกดดึงตั้งกันอืดโหจุดที่1จุดที่2จุดที่2
สาม
จุดที่3
สี่ท้ายทอย
จุดที่4ท้ายทอย จุดที่5
เฮ้ย เนี่ย คนโตตกน้ำแล้ว
อาจารย์เล่นนะ โอ้ย โอ้ตังเปียกหมดเลยมั้งใช่ไหมตั้งมัน
ลงเล่นน้ำเลยไม่ได้
ตกเลยแหละ
ตกใจหมดเลย นึกว่าเป็ดลอยน้ำ
อ๋อโทรศัพท์อยู่นี่
โทรศัพท์อยู่นี่ฮะโทรศัพท์อยู่นี่ ถึงท้ายทอยแล้วท้ายทอยจุดที่5
ได้ทอยได้ทอย
โอเคครับมาต่อกันมาต่อ
ไม่อัดวิดีโอไว้อะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรแล้ว
ต้องไปช่วยดึงขึ้นเดี๋ยวพี่ พรอะไร เช็คกล้องตัวนี้ก่อนจุดกดมีปุ่มเล็กๆข้างบน ปิดก่อน
อันนั้นก็ไม่เอาละ ไม่ใช่ให้ทำไงเจียวมาเจียว
อาจารย์ขึ้น